สวัสดีครับ ตอนนี้เรา กำลังจะพานักเรียนติดตั้งซอฟต์คลัตช์นะครับ ในรถยนต์ Isuzu D-Max นี่คือหน้าตาของซอฟต์คลัตช์นะครับ ซื้อมาในราคา 250 บาท ข้างในก็จะเป็นเหล็ก แบบนี้นะครับ 2 แผ่นนะครับ กำลังจะพานักเรียนติดตั้งซอฟต์คลัตช์นะครับ อันดับแรกเราก็ขับรถมาที่หลุมบริการนะครับ ขับรถมาที่หลุมบริการ แล้วเราก็มุดลงไปข้างล่าง นะครับ มุดลงไปข้างล่างรถ คลัตช์ของ Isuzu D-Max จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เราก็ ถอดโบลต์ยึดปั๊มคลัตช์ตัวล่างนะครับ จะเป็นเบอร์ 17 2 ตัวนะครับให้บล็อกยิงเลยครับ ง่ายๆ ใช้เบอร์ 17 2 ตัว ครับ ถอดปั๊มคลัตช์ตัวล่างออกมาเลย จะมีโบลต์ยึด 2 ตัวนะครับ หรือน็อต 2 ตัว ตามรูปเลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ ค่อยๆยก ปั๊มคลัตช์ตัวล่างออกครับ อาจจะฝืดนิดนึง นะครับ นี่คือหน้าตาของปั๊มคลัตช์เขาจะห้อยตรงแตงออกมาอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาซอฟต์คลัตช์ที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ ซอฟต์คลัตช์มาติดตั้งแทน ใส่ซอฟต์คลัตช์นะครับติดตั้งแล้วครับ ข้างในซอฟต์คลัตช์ก็จะมีรูอยู่2รูนะครับ รูขวามือสุด เป็นรูยึด เป็นรูยึดซอฟต์คลัตช์กับ ตีนผีนะครับ เข้าหากัน เขามีน็อตแถมให้นะครับ มีน็อตแถมให้ หลังจากยึดเสร็จแล้วก็ใส่แป้น หน้าแปลนที่เขาแถมมานะครับ แทน ปั๊มคลัตช์ นะครับ รูเดียวกันเลย แทนปั๊มคลัตช์นะครับ หลังจากนั้นก็ขันโบลต์เบอร์ 17 นะครับ บนล่าง 2 ตัว ขันแผ่นซอฟต์คลัตช์ที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้ว แบบนี้นะครับ ขันบนขันล่างจะมีโบลต์2ตัวนะครับ โบลต์เบอร์ 17 2 ตัว บล็อกยิงเข้าไปเลยนิดนึงนะครับ ต้องดูด้วยนะ จะต้อง บล็อกยิงจะต้องตั้งตรงๆนะครับไม่เอียงไม่เอียง ถ้าเอียงมันจะเสียหัวโบลต์ครับ ยึดบนล่าง หลังจากนั้นเอาจาระบี มาแต้มตรง รูอีกรูหนึ่งนะครับที่เอาไว้สำหรับสากของปั๊ม นะครับที่สากเราก็แต้มจาระบีด้วยนะครับ แล้วประกอบปั๊มคลัตช์เข้าไปเหมือนเดิม โบลต์ยิงเข้าไป บล็อกไฟฟ้ายิงเข้าไปเลย เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปสาธิตเหยียบดูว่า เวลาทำงานมันติดกับท่อน้ำมันท่ออะไรไหม ตอนนี้กำลังทดสอบนะครับ ทดสอบเหยียบทดสอบการทำงานดู จะต้องไม่ชนกับ ท่อน้ำมัน เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการติดตั้งซอฟคลัตช์ ง่ายๆใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ขอให้มีเครื่องมือ